ผลิตอุปกรณ์มวยทุกชนิดนะฮะ กางเกงมวยยันกระสอบทรายยันเวทีทำทุกอย่างยี่ห้อวูดดี้นะฮะลูกค้าเป็นลูกค้าประจำ
ฮะ
ซึ่ง อยู่ต่างประเทศสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผมเป็นนักมวยฮะเป็นค่ายมวยประมาณนี้ฮะโควิดนี่แหละครับ
ฮะ
ทำให้ต้อง <laughs> ต้องมาทำ เบอร์เกอร์ขายไปก่อน
อืม
เพราะว่าติด ลูกค้าที่เข้ามาฝึกไม่ได้
อือฮะ
แล้วก็สั่งก็มีปัญหาทางด้านขนส่ง
อือฮะ
นะฮะรายย่อยๆนะครับ
อือฮะ
ถ้ารายใหญ่ๆก็ไม่มีปัญหา
กระทบกระเทือนมากแค่ไหน
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมปิดร้านมา ตั้งแต่โควิดรอบแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ จริงๆอะผมเป็นคนชอบกิน ชอบทานอาหารประเภทนี้ฮะ แล้วก็ จะทำกินเองบ่อยๆให้ คนในบ้านกินก็พอกินได้อยากจะให้คนอื่นลองลองดูบ้างเพราะเราอาจมีความรู้ประเภทนี้ เคยเปิดร้านอาหารครับอยู่ประมาณ ยี่สิบปีที่แล้ว
ฮะ
ก็ ย้อนหลังไปนานหน่อยเพราะว่า เป็นร้านอาหาร ฝรั่งนะฮะ
ครับ
แม่เป็นคนทำอาหารแล้วเราก็มีกุ๊กซึ่งตอนนั้นเราเด็กๆเนี่ย เราก็ ปิดเทอมไม่รู้จะไปไหน
ฮะ
แม่ก็ให้เราไปช่วยในครัว
ฮะ
ช่วยผู้ช่วยกุ๊กเราก็ทำไปเตรียมของเตรียมอะไร ก็จำไปจำมาก็ได้ทำกินเองก็
อืม
ทุกวันนี้ฮะ ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ก็ขนมปังทำเอง
ฮะ
นวดเองหมูหมักเองเนื้อหมักเองปลาทำเองซอสทำเองแตงดองเอง
อือฮึ
ทุกอย่างเราทำเองหมดฮะ
อืม
ยกเว้นผักไปซื้อเข้ามาแค่นั้นเอง
เออ เออขนมปังนี่จะมีกี่ชนิดครับที่ร้าน
ครับ มี charcoal นะครับ แล้วก็ bun คลาสสิก
อือฮึ
bun บีทรูทแล้วก็ bun โฮลวีต
อืม
มีสี่ชนิดครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะฮะว่า ต้องการชีส double cheese double เบอร์เกอร์เนื้อสองหรือว่าเพิ่มไข่ดาวเพิ่มไข่ดาวเพิ่มชีสก็อย่างละสิบห้าบาทครับผม
อืม
มีเบคอน
อืม
ครบครบเซตเลยจริงๆอ่ะครบเซตเลยผมคิดแล้วครับเป็นเหมาเลยนะมีเบคอนมีไข่ดาวมีชีสมีเนื้อหมูแปดสิบเก้าบาท
อืม
หมูนะฮะถ้าเนื้อก็เก้าสิบเก้าบาท
อืม
ปลาก็จะเป็นหกสิบเก้าบาทไก่เจ็ดสิบเก้าบาทครับผม ก็โอเคนะครับเขา ก็ก็สั่งกันมาเพิ่มอีกเรื่อยๆจำนวนก็จำกัดนะครับวันหนึ่งเราบางทีไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะครับเราทำที่เท่าที่เราทำได้ครับ เพจ Artisan Burger นะครับอ่าแล้วก็มีเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม แปด สี่ ห้า ห้า เก้า ครับผม ไลน์ก็ O U N W O O D Y ครับผมทำทุกวันครับแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะจะ จะจะพักอะฮะ ครับผมสาวกอ่าเบอร์เกอร์โฮมเมดนะครับอ่าอยากลองชิมฝีมือทางนี้ดูก็ก็เชิญลองดูได้ครับผม ยินดีครับ
ตอนนี้น้องบีตรงนี้ด้วย
อ่าใช่กันกันทะลัก
อ๋อ กันมันทะลัก อืม อืมใหญ่แน่นมาก
ใหญ่